สำหรับวันนี้นะครับมาให้ดู การเลี้ยงไก่ไข่ก็ จะมาอธิบายให้ฟังว่า สำหรับ เราเลี้ยงแบบ ผสมผสาน เราเลี้ยงแบบไว้กินในครัวเรือน สมควรจะเลี้ยงกี่ตัวนะครับวันนี้ มาตอบโจทย์เลยว่า สมควรจะเลี้ยงสมมุติว่าหนึ่งครัวเรือนก็ไม่น่าจะเกินห้าตัวนะครับผมแนะนำนะครับ ไม่เกินห้าตัวเพราะว่า ถ้าเกินนี้หนึ่งก็คือเรากินไข่ไม่ทัน สองคือ เปลืองอาหารครับ อ่าสำหรับของผมผมเลี้ยงมาก็คือไก่สองตัวนี้ก็คืออายุสองปีสองปีกว่านะครับ สองปีกว่าเนี่ยผมเลี้ยงมาเมื่อก่อนมันจะมีอยู่ห้าตัว ห้าตัวนี้ก็คือว่าผมเลี้ยงมา อ่าเขาเขาแก่ตายด้วย อ่าอายุเนาะอ่าตายทีละตัวตั้งตั้งนานแล้วล่ะ ก็เหลืออยู่สองตัวผมเลี้ยงมาสองปีกว่า มันจะไข่อยู่ประมาณ อ่าวันละฟองถึงสองฟองวันนี้ผมยังไม่ได้เก็บก็จะเห็นว่า มีอยู่หนึ่งใบ แล้วก็อ่า ไก่ที่อายุสองปีเนี่ย ไข่จะใบใหญ่มาก ถ้าเกิดว่า เราเลี้ยงแบบเลี้ยงไว้กินเนี่ยอาหารไม่ต้องไปให้เขาเยอะนะครับเพราะว่า มันเป็นการเร่งไข่ในในอาหารเม็ดของไก่เนี่ยเขาจะมีสารเร่งเร่งให้เขาไข่ ทำให้ไก่มันโทรมเร็วอ่าไก่เราจะโทรมเร็วนะครับอย่างผมเนี่ยปกติถ้าเป็นเลี้ยงแบบฟาร์มเขาจะเลี้ยงประมาณปีกว่าเขาก็โละ แต่อย่างเราเลี้ยงกินเองก็อยู่ประมาณสองปีกว่า อ่าตอนนี้สองปีกว่านะครับจะเข้าสามปีไก่ผมก็ยังดูอ่าแข็งแรงก็ยังให้ไข่อยู่เหมือนเดิม อ่าสองวันหรือถ้าผมว่างผมก็เก็บทุกวันแต่บางทีไม่ไม่ค่อยได้มาดูก็ อ่าให้อาหารครั้งเดียวนะครับต่อวันนะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่ผมจะให้วันเว้นวันเพราะว่าผมเน้นประหยัดอาหารวันเว้นวันแต่ว่าผมให้กินพวกอ่าเศษผักเศษผักบุ้งเศษอาหาร ถ้าเราข้อเสียที่เราให้อ่าทุกวันก็คือว่า ไก่เขาจะเล่นไข่เกินไปแล้วทำให้ไก่เขา อ่าโทรมเร็วแล้วก็ อ่าเป็นโรคอ่า แล้วก็หมดไข่เร็วแล้วก็อาจจะ ตายในที่สุดอ่าแต่สำหรับเราเลี้ยงแบบเหมือนธรรมชาติก็คือว่า อาจจะอยู่ได้ถึงสองปีกว่าถึงสามปีก็มีคือให้กินอาหารวันเว้นวันอาหารเม็ดนะครับแล้วก็ให้กินอย่างอื่นแซมก็คือพวกผักบุ้งผักกาดเศษอาหารอ่าไก่เราก็จะสุขภาพแข็งแรงเหมือนเป็นไก่แบบอ่าธรรมชาติประมาณนั้นนะครับ สำหรับสองตัวนี้ผมเลี้ยงมา จะเข้าสามปีแล้วครับ สองปีกว่าอ่าสองปีกว่านี้ก็คือว่า อ่าแรกๆนะมาเลี้ยงอยู่ประมาณสองเดือนก็เริ่มไข่พอเริ่มไข่ปั๊บเขาก็จะไข่ อ่าเมื่อก่อนมีอยู่ห้าตัวก็จะไข่ประมาณ สี่ถึงห้า ใบ คือพูดตรงๆกินไม่กินไม่ทันนะครับ สี่ถึงห้า ใบเราก็ต้อง อ่าแบ่งไปขายหรือไม่ก็แจกญาติพี่น้อง คราวนี้ก็เลย อ่ารู้แล้วว่าถ้าเราจะเลี้ยงกินจริงๆก็อย่าอย่าเกินห้าตัว หนึ่งก็คือไม่เปลืองหัวอาหารสองมันไม่ไข่เยอะเกินไป ไข่แค่พอกินแล้วอันนี้ของผมตอนนี้เหลืออยู่สองตัวก็บอกว่าพอดีเลยเพราะว่าไม่มีใครกินไข่ทุกวันครับมันก็เบื่อเนาะเราก็จะอ่า ให้ให้ให้อาหารเนี่ยวันเว้นวันผมให้ก็ยังเหลืออยู่นี่ครับให้ครั้งเดียวนะครับ ให้แค่วันละครั้งถ้าเกิดว่าให้นะครับแล้วก็ส่วนใหญ่ผมจะให้ครั้งเดียวแล้วก็ อ่าวันต่อมาผมอาจจะให้เศษอาหารแล้วก็เศษผักบุ้งอ่าเก็บผักบุ้งมาให้เขาแค่นั้นเองบางวันเขาก็จะออกสอง สอง สองฟองนะสำหรับไก่สองตัวอายุเกือบสามปี แต่วันนี้ก็ออกอ่าฟองเดียว เอ่อ ผมไม่แนะนำให้เลี้ยงเยอะนะครับถ้าเราเลี้ยงไว้กินในครัวเรือนมันจะเปลืองอาหารมาก มันจะไม่คุ้มแต่ถามว่าตอนนี้ผมเลี้ยงคุ้มไหมผมว่าคุ้มเพราะว่า อ่าสมมุติอาหาร หนึ่งร้อยบาทมันกิโลหนึ่งประมาณสิบเจ็ดบาทนะก็อยู่ประมาณ อ่า ห้าหกกิโลประมาณนั้นนะ ผมเลี้ยงอยู่ประมาณสามอาทิตย์นะ กว่าอาหารจะหมด อ่านั่นก็คือเปรียบเทียบแล้วก็คือ คุ้มกับการเลี้ยงอ่าไว้กินในครัวเรือนแต่อย่าไปเลี้ยงเยอะ นี่คือ วิธีการเลี้ยงแบบลดต้นทุนให้อาหารเม็ดอาจจะวันเว้นวันหรือแค่วันละครั้งแล้วก็ให้พวกเศษผักเศษ อาหารที่เรามีอยู่ เพราะเราไม่ได้ไปเน้นเขาให้เขาไข่เยอะขนาดนั้น ถ้าเกิดเราไปเร่งเขามากก็ ไก่อาจจะโทรมได้แล้วก็อาจจะอยู่ประมาณไม่ถึงสองปีก็ ตายในที่สุด อ่าสำหรับวันนี้ก็มาฝากไว้สำหรับเรื่องเลี้ยงไก่ไข่ไว้กินเองในครัวเรือนนะครับ